พี่น้องครับ ล่าสุดมีคลิปหลุดทหารเขมรได้ส่งทหารไปแนวหน้าเพื่อตอบโต้ไทยเรา สงสัยแนวหน้าคงเป็นปุ๋ยหมดแล้วเลยส่งเพิ่มไปอีก มาผมจะเล่าให้ฟังครับ คุณผู้ฟังครับ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากำลังเดือดปุดๆจนถึงขั้นวิกฤต เราได้รับรายงานด่วนและคลิปที่หลุดออกมาจากฝั่งกัมพูชา แสดงให้เห็นการเคลื่อนไหวของกำลังพลขนาดใหญ่มุ่งหน้าสู่แนวหน้า นี่ไม่ใช่แค่การซ้อมรบ แต่คือการส่งสัญญาณที่อันตรายอย่างยิ่ง เป็นการเติมเชื้อเพลิงลงบนกองเพลิงที่พร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่อ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเบื้องหลังการเคลื่อนไหวครั้งนี้ วิเคราะห์ถึงความหมายทางยุทธศาสตร์ และดูว่าไทยเราจะตอบโต้การยั่วยุครั้งนี้อย่างไร นี่คือเกมสงครามจิตวิทยา หรือคือการเตรียมพร้อมที่จะเปิดฉากปะทะจริงกันแน่ เราจะมาตีแผ่ความจริงกันแบบม้วนเดียวจบ จากคลิปที่หลุดออกมา เราเห็นภาพการเคลื่อนกำลังพลของทหารเขมรอย่างชัดเจน ภาพทหารราบเดินแถวเป็นระเบียบ การขนส่งเสบียงและการเตรียมพร้อมยุทโธปกรณ์ นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนเวรกะ แต่มันคือการเสริมกำลังในระดับที่น่าตกใจ คำถามคือทำไมต้องส่งกำลังพลเพิ่มในช่วงนี้ มันบ่งชี้อะไร แนวหน้าไม่ไหวแล้ว หรือพ่ายแพ้ไปมากแล้วจนต้องส่งกำลังพลเข้ามารับกระสุนแทน นี่คือสัญญาณชัดเจนว่าการปะทะที่ผ่านมาสร้างความเสียหายให้กับพวกเขาอย่างหนักหน่วง หรือต้องการเปิดฉากใหม่ หรือต้องการยั่วยุให้ไทยตอบโต้เพื่อสร้างความชอบธรรม ไว้ว่าเหตุผลใดก็ตาม นี่คือการแสดงออกถึงความก้าวร้าวที่ไม่ควรมองข้าม การเคลื่อนพลครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่สถานการณ์ชายแดนตึงเครียดมาพักใหญ่ การยิงปืนใหญ่ข้ามพรมแดน การรุกล้ำอธิปไตย และการแถลงข่าวที่บิดเบือนความจริง นี่คือรูปแบบการยั่วยุที่พวกเขาใช้มาโดยตลอด ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เราเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้มาหลายครั้งในอดีต พวกเขาพยายามทดสอบความอดทนของไทย ทดสอบการตอบโต้ของไทย แต่ทุกครั้งก็จบลงด้วยบทเรียนราคาแพงสำหรับพวกเขาเอง ทำไมพวกเขาถึงไม่เคยจำ แน่นอนครับ กองทัพไทยของเราไม่เคยนิ่งดูดาย การเคลื่อนไหวทุกย่างก้าวของพวกเขาย่อมอยู่ในสายตาของหน่วยข่าวกรองของเราเสมอ การเตรียมพร้อมอย่างรอบด้าน กองทัพไทยได้มีการเตรียมพร้อมกำลังพล ยุทโธปกรณ์และยุทธวิธีอย่างรอบด้าน ตั้งแต่การลาดตระเวนทางอากาศด้วย ยู เอ วี การส่งกำลังพลเข้าตรึงพื้นที่สำคัญ และการเตรียมพร้อมอาวุธหนักที่พร้อมจะตอบโต้ทันทีหากมีการรุกล้ำ คำประกาศที่ชัดเจน เราได้ประกาศจุดยืนชัดเจนมาโดยตลอดว่า ไทยจะใช้สิทธิในการป้องกันตนเองอย่างเต็มที่และชอบธรรมตามกฎบัตรสหประชาชาติ หากมีการยั่วยุหรือการรุกล้ำอธิปไตยแม้แต่ตารางนิ้วเดียว พวกเขาจะได้รับการตอบโต้แบบจัดหนักจัดเต็ม ทำไมพวกเขาถึงตัดสินใจส่งกำลังพลเพิ่มในช่วงนี้ มีหลายวัตถุประสงค์ที่เป็นไปได้ครับ สร้างขวัญกำลังใจภายใน อาจเป็นการสร้างภาพลักษณ์เพื่อเรียกขวัญกำลังใจของทหารที่แนวหน้าและประชาชนภายในประเทศ ที่กำลังประสบกับความพ่ายแพ้และความกดดันอย่างหนัก หรือยั่วยุไทยเพื่อสร้างความชอบธรรม พวกเขาอาจจะต้องการให้ไทยตอบโต้รุนแรง เพื่อที่พวกเขาจะสามารถนำไปป่าวประกาศต่อประชาคมโลกว่า ไทยรุกรานก่อน ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ที่ใช้มานับครั้งไม่ถ้วน ทดสอบปฏิกิริยาไทย เป็นการวัดว่าไทยจะตอบโต้รุนแรงแค่ไหน หรือจะตอบโต้ในรูปแบบใด เพื่อที่พวกเขาจะได้ปรับยุทธวิธีของตนเอง เตรียมการรุกคืบ หรือที่อันตรายที่สุดคือ พวกเขากำลังเตรียมการที่จะรุกคืบยึดพื้นที่บางส่วนที่เป็นข้อพิพาท นี่คือสิ่งที่ไทยเราต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด การเคลื่อนไหวทางการทหารมักจะมาพร้อมกับสงครามข่าวสารเสมอ พวกเขาพยายามที่จะบิดเบือนข้อมูล สร้างเรื่องราวเท็จ เพื่อให้ต่างชาติเข้าใจผิด และเพื่อสร้างความแตกแยกภายในประเทศไทย การอ้างสิทธิ์ที่ไร้เหตุผล พวกเขาอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนที่ไม่มีหลักฐานทางกฎหมายรองรับ อ้างประวัติศาสตร์ที่บิดเบือน การใช้สื่อต่างชาติ พวกเขาพยายามที่จะเผยแพร่ข้อมูลผ่านสื่อต่างชาติ เพื่อสร้างความได้เปรียบทางด้านการเมืองระหว่างประเทศ แต่เรามีจุดแข็งที่เหนือกว่าพวกเขาอย่างชัดเจนครับ เทคโนโลยีที่ทันสมัย เรามีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยกว่า ระบบเฝ้าระวังที่แม่นยำกว่า อ้างอิงถึง เอส อาร์ สี่ ดี ที ไอ หนึ่ง จี ที่เคยกล่าวถึงก่อนหน้านี้ การโจมตีด้วยอากาศยาน เอฟ สิบหก ที่มีประสิทธิภาพ ขวัญกำลังใจที่เข้มแข็ง ทหารไทยมีขวัญกำลังใจที่เต็มเปี่ยม พวกเขาพร้อมที่จะเสียสละเพื่อปกป้องอธิปไตยและพี่น้องประชาชน เราคือผู้ที่ถูกกระทำและเรากำลังปกป้องบ้านของเรา ซึ่งเป็นแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่กว่าการรุกราน สถานการณ์ตอนนี้คือ ตึงเครียดถึงขีดสุดครับ การเสริมกำลังคนของเขมร คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าพวกเขาพร้อมที่จะยกระดับความขัดแย้ง พื้นที่เปราะบาง พื้นที่ชายแดนที่ติดกับจังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษและอุบลราชธานี คือจุดที่เราต้องเฝ้าระวังอย่างเป็นพิเศษ เพราะเป็นพื้นที่ที่มีข้อพิพาทและมีการปะทะกันมาอย่างต่อเนื่อง ประชาชนต้องระวัง พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายแดนต้องเฝ้าระวังอย่างเป็นพิเศษ ติดตามข่าวสารจากทางการอย่างใกล้ชิด และปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด เราต้องมองย้อนกลับไปในอดีต บทเรียนจากเหตุการณ์เขาพระวิหาร บทเรียนจากการปะทะหลายครั้งที่ผ่านมา ทุกครั้งที่พวกเขาพยายามจะยั่วยุหรือรุกล้ำก็มักจะจบลงด้วยความสูญเสียของพวกเขาเอง ความอดทนของไทย ไทยเราเป็นประเทศที่รักสันติ เรามีความอดทน แต่ความอดทนของเรามีขีดจำกัด เมื่อถึงจุดที่ถูกละเมิดอธิปไตยอย่างชัดเจน เราก็พร้อมที่จะตอบโต้อย่างเด็ดขาด การเรียนรู้จากความผิดพลาด พวกเขาควรเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต การใช้กำลังทหารแก้ปัญหาไม่ใช่ทางออก มีแต่จะนำมาซึ่งความสูญเสียและความขัดแย้งที่ไม่สิ้นสุด ในขณะที่ความตึงเครียดปะทุขึ้น บทบาทของประชาคมโลกและเวทีระหว่างประเทศก็มีความสำคัญ การสร้างความเข้าใจ ไทยเราต้องสื่อสารข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอย่างโปร่งใสและต่อเนื่องต่อประชาคมโลก เพื่อให้พวกเขาเข้าใจถึงสถานการณ์ที่แท้จริง และเห็นถึงการยั่วยุของฝ่ายตรงข้าม การกดดันทางการทูต การใช้ช่องทางทางการทูตเพื่อกดดันให้พวกเขาหยุดการยั่วยุ และหันมาเจรจาอย่างสันติ คือสิ่งที่เราต้องทำ เพราะการทำสงครามไม่เป็นผลดีกับใครเลย ในขณะที่ความตึงเครียดปะทุขึ้น บทบาทของประชาคมโลกและเวทีระหว่างประเทศก็มีความสำคัญ การสร้างความเข้าใจ ไทยเราต้องสื่อสารข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอย่างโปร่งใสและต่อเนื่องต่อประชาคมโลก เพื่อให้พวกเขาเข้าใจถึงสถานการณ์ที่แท้จริง และเห็นถึงการยั่วยุของฝ่ายตรงข้าม การกดดันทางการทูต การใช้ช่องทางทางการทูตเพื่อกดดันให้พวกเขาหยุดการยั่วยุ และหันมาเจรจาอย่างสันติ คือสิ่งที่เราต้องทำ เพราะการทำสงครามไม่เป็นผลดีกับใครเลย การเคลื่อนไหวทางการทหารครั้งนี้อาจไม่ได้มาจากแค่ความต้องการที่จะยึดพื้นที่ แต่อาจมีเบื้องลึกเบื้องหลังทางการเมืองภายในของพวกเขาเอง การสร้างศัตรูภายนอก เมื่อใดที่รัฐบาลประสบปัญหาภายใน หรือต้องการรวมใจประชาชน การสร้างศัตรูภายนอกมักจะเป็นกลยุทธ์ที่ถูกนำมาใช้ การยั่วยุไทยก็อาจเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์นี้ การเปลี่ยนผ่านอำนาจในกัมพูชากำลังเกิดขึ้น การแสดงแสนยานุภาพทางการทหาร หรือการสร้างความสำเร็จในการปะทะ แม้จะเป็นการปะทะเล็กๆ อาจถูกใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างความชอบธรรมให้กับผู้นำคนใหม่ เราต้องไม่ลืมบทบาทของมหาอำนาจต่างๆ ที่มีอิทธิพลในภูมิภาคนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจีน อิทธิพลของจีน จีนมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับกัมพูชา การเคลื่อนไหวทางการทหารของกัมพูชา อาจได้รับไฟเขียว หรือแม้แต่การสนับสนุนจากจีน เพราะจีนเองก็มีผลประโยชน์ในภูมิภาคนี้ ความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ก็มีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ในภูมิภาค การสร้างความตึงเครียดที่ชายแดนไทยกัมพูชา อาจเป็นส่วนหนึ่งของเกมที่ใหญ่กว่านั้น เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากประเด็นอื่น ๆ เราต้องไม่ลืมบทบาทของมหาอำนาจต่างๆ ที่มีอิทธิพลในภูมิภาคนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจีน อิทธิพลของจีน จีนมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับกัมพูชา การเคลื่อนไหวทางการทหารของกัมพูชา อาจได้รับไฟเขียว หรือแม้แต่การสนับสนุนจากจีน เพราะจีนเองก็มีผลประโยชน์ในภูมิภาคนี้ ความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ก็มีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ในภูมิภาค การสร้างความตึงเครียดที่ชายแดนไทยกัมพูชา อาจเป็นส่วนหนึ่งของเกมที่ใหญ่กว่านั้น เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากประเด็นอื่น ๆ
อาเซียนซึ่งเป็นองค์กรที่ส่งเสริมความร่วมมือและสันติภาพในภูมิภาคก็มีบทบาทสำคัญ การรักษาสันติภาพ อาเซียนต้องเข้ามามีบทบาทในการเรียกร้องให้มีการเจรจาอย่างสันติ และกดดันให้ทั้งสองฝ่ายยุติการใช้กำลัง ผลกระทบต่อเศรษฐกิจ หากเกิดสงครามขึ้นจริง ผลกระทบทางเศรษฐกิจจะมหาศาล ไม่ใช่แค่กับไทยและกัมพูชา แต่กับภูมิภาคอาเซียนทั้งหมด นี่คือสิ่งที่ไม่มีใครต้องการให้เกิดขึ้น พี่น้องครับ วิกฤตการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในครั้งนี้ยังไม่จบ การเคลื่อนพลของทหารเขมรคือการส่งสัญญาณที่อันตราย แต่ไทยเราไม่เคยกลัว ความพร้อมของกองทัพไทยของเรา พร้อมทุกวินาทีในการปกป้องอธิปไตย เรามีทั้งกำลังพลที่มีขวัญกำลังใจ มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย และมีบทเรียนจากอดีตที่เราไม่เคยลืม ความสามัคคีของคนในชาติที่สำคัญที่สุด คือความสามัคคีของคนในชาติ เมื่อเกิดวิกฤต คนไทยต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียว สนับสนุนกองทัพของเรา และเชื่อมั่นในการตัดสินใจของผู้นำ ไทยเราขอประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนต่อประชาคมโลกอีกครั้งว่า เราไม่ต้องการทำสงคราม เราต้องการสันติภาพ เราต้องการแก้ไขปัญหาด้วยการเจรจา แต่เราจะไม่ยอมให้ใครมารุกรานอธิปไตยของเราแม้แต่ตารางนิ้วเดียว เราจะใช้สิทธิ์ในการปกป้องตนเองอย่างเต็มที่และชอบธรรม ชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนชาวไทย คือสิ่งที่เราจะปกป้องด้วยชีวิต อนาคตของชายแดนไทยกัมพูชายังคงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่สิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจได้คือ ความแข็งแกร่งของประเทศไทย ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามข่าวสารจากทางการอย่างใกล้ชิด อย่าหลงเชื่อข่าวลือที่สร้างความสับสน เป็นกำลังใจให้ทหารกล้าในแนวหน้า พวกเขาคือผู้เสียสละที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทยของเรา คนไทยทุกคนคือส่วนหนึ่งการสร้างชาติ เราจะจับมือกันฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปให้ได้ ผมขอจบการรายงานข่าวเจาะลึกในวันนี้เพียงเท่านี้ครับ เราจะเกาะติดสถานการณ์ชายแดนอย่างใกล้ชิด และจะนำเสนอความจริง ให้คุณได้รับทราบทุกความเคลื่อนไหว โปรดกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารสำคัญจากเราสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ